ไม่มีงบซื้อเครื่องชงกาแฟแพงๆ ก็สามารถชงเครื่องดื่มเองที่บ้านได้ง่ายๆ โดยการใช้หม้อต้มกาแฟสดโมก้าผอท หม้อต้มกาแฟสดรุ่นนี้จะมี 2 ขนาดนะคะ ขนาด 3 ครับ และขนาด 6 ครับ หม้อต้มกาแฟสดรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะสกัดกาแฟได้แล้วนะคะ ยังสามารถสกัดชาเขียว สกัดชาไทยได้ด้วยค่ะ สามารถทำเมนูเครื่องดื่มได้หลากหลาย สกัดกาแฟ ชาเขียว ชาไทย ออกมาได้เข้มข้นและรสชาติดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟดื่มชามากๆเลยค่ะ จะทำเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นก็สามารถทำได้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเมนูกาแฟที่ใส่นมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ จะทำเป็นเมนูคาปูชิโน่แบบที่แก้มยุ้ยทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำเสร็จแล้วท็อปปิ้งด้วยฟองนมแบบนี้ หน้าตาดูดีเลยค่ะ เหมือนสั่งเครื่องดื่มจากคาเฟ่เลย คอกาแฟ สายชา แนะนำว่าต้องมีหม้อต้มโมก้าผอทแบบนี้ไว้ที่บ้านสักอันค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องชงกาแฟแพงๆ เพียงแค่มีหม้อต้มกาแฟสดโมก้าผอทก็สามารถชงเครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้ดื่มได้ทุกวัน วิธีการใช้งานหม้อต้มกาแฟสดโมก้าผอทก็ง่ายๆเลยนะคะ แก้มยุ้ยจะใช้โมก้าผอทขนาด 6 คัพในการสกัดกาแฟ 2 แก้วค่ะ หมุนหม้อต้มกาแฟสดทั้ง2ส่วนออกจากกันแบบนี้นะคะ ดึงถ้วยกรองกาแฟออกมาค่ะ แก้มยุ้ยต้องการกาแฟ 2 แก้ว แก้มยุ้ยจะเติมน้ำร้อนลงไป 300 ml นะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เวลาเติมน้ำร้อนอย่าเติมเกินระดับวาล์วนะคะ ใส่ถ้วยกรองกาแฟลงไปค่ะ ใส่เมล็ดกาแฟแบบบดละเอียดลงไปค่ะ แก้มยุ้ยจะใส่กาแฟลงไปจนเต็มถ้วยกรองนะคะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆแทมกาแฟลงไปแบบนี้นะคะ แก้มยุ้ยจะไม่กดโดยใช้แรงนะคะ เพียงแค่แทมลงไปให้มีความเรียบเนียนค่ะ เศษกาแฟที่ติดอยู่ตรงขอบถ้วยกรองต้องปัดออกทุกครั้งนะคะ หลังจากที่แทมกาแฟลงไปสังเกตดูนะคะว่ากาแฟจะยุบตัวลงเล็กน้อย ถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟแบบไม่เข้มข้นมากนะคะ ก็ไม่ต้องเติมกาแฟลงไป แต่ส่วนตัวแก้มยุ้ยชอบดื่มกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นค่ะ แก้มยุ้ยจะเติมกาแฟลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ใช้ช้อนฝั่งที่เป็น tamper นะคะ ค่อยๆแทมกาแฟลงแบบนี้ค่ะ ให้หน้ากาแฟมีความเรียบเนียนนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะนะคะ แทมเบาๆก็พอค่ะ ปัดเศษกาแฟรอบๆถ้วยกรองออกไปค่ะ ใช้กระดาษกรองขนาด 6 คัพแปะลงไปตรงนี้นะคะ หมุนหม้อต้มกาแฟสดโมก้าผอททั้งสองส่วนเข้าหากันค่ะ หมุนให้แน่นสนิทเลยนะคะ เตาที่แก้มยุ้ยเลือกใช้ในการชงกาแฟสดนะคะ จะเลือกใช้เป็นเตาไฟฟ้าค่ะ เตารุ่นนี้สามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ แก้มยุ้ยจะใช้ความร้อนระดับ 5 ค่ะ หลังจากนั้นแก้มยุ้ยจะเปิดฝาหม้อต้มกาแฟสดขึ้นมานะคะ เพื่อดูการไหลของกาแฟค่ะ ใช้เวลารอกาแฟไหลขึ้นมาประมาณ 3-4 นาทีนะคะ กาแฟจะค่อยๆไหลขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กาแฟจะไหลสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่ที่เมล็ดกาแฟที่ใช้ด้วยนะคะ เมล็ดกาแฟที่ใช้จะต้องสดใหม่ เวลาที่กาแฟไหลขึ้นมาครีมาจะสวย และกาแฟจะมีรสชาติเข้มข้นและอร่อย และมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ เมื่อกาแฟไหลขึ้นมาถึงระดับก้นหม้อนะคะ ให้ลดไฟลงมาที่เลข 3 ค่ะ พอกาแฟไหลขึ้นมาถึงระดับปากเทนะคะ ให้ปิดเตาไฟฟ้าทันทีเลยค่ะ กาแฟที่ไหลออกมานะคะ ไหลออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีครีมาออกมาเยอะเลยค่ะ บางทีนะคะ ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัด ไม่จำเป็นต้องซื้อหม้อชงกาแฟสดแพงๆเลยค่ะ หม้อต้มกาแฟสดราคาหลักร้อยก็สามารถสกัดกาแฟออกมาได้สวยและมีรสชาติที่ดีเหมือนกันค่ะ นี่ก็คือกาแฟสดที่สกัดได้จากหม้อต้มกาแฟสดMOKAPOTรุ่นนี้ค่ะ ครีมาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คอกาแฟแนะนำว่าต้องมีค่ะ สามารถชงกาแฟสดดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา จะเอาไปแคมปิ้งหรือจะเอาไว้ชงดื่มที่บ้านได้หมดเลยค่ะ ชอบดื่มเมนูกาแฟร้อนหรือเมนูกาแฟเย็นทำได้หมดเลยนะคะ เมนูนี้แก้มยุ้ยจะทำเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นนะคะทำง่ายๆเพียงแค่เติมน้ำแข็งใส่น้ำเปล่า แล้วก็เทกาแฟลงไปแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูอเมริกาโน่เย็นมาไว้ดื่มแล้วค่ะทำง่ายมากๆเลยสำหรับเมนูนี้ หรือจะทำเป็นเมนูกาแฟใส่นมก็ได้นะคะ เมนูนี้แก้มยุ้ยจะทำเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นค่ะ สามารถชงตามสูตรที่ทุกคนมีได้เลยนะคะ แก้มยุ้ยก็จะใส่กาแฟลงไป 100 ml ค่ะ ใส่นมผสมตามสูตรของแต่ละคนได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งให้พร้อม เสร็จแล้วก็เทกาแฟที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปในแก้วแบบนี้ค่ะ ว้าว หน้าตาดูดีน่ากินเลยค่ะ สังเกตดูสีกาแฟนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆ แก้มยุ้ยจะเทฟองนมท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ แก้มยุ้ยก็จะโรยผงโกโก้บนฟองนมนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อย เมนูคาปูชิโน่พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาดูดีน่าดื่มมากๆเลย เหมือนอย่างกับไปดื่มที่คาเฟ่เลยค่ะ หม้อต้มกาแฟสดรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะสกัดกาแฟได้แล้วนะคะ ยังสามารถสกัดเบสชาเขียวออกมาได้มีสีสันที่สวยงามและเข้มข้นมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นชาเขียวที่ออกมาชัดเจนแล้วก็หอมฟุ้งมากๆ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มชาเขียวที่มีรสชาติเข้มข้น กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ แก้มยุ้ยแนะนำว่าต้องมีติดบ้านไว้ค่ะ หรือถ้าใครชอบดื่มเมนูชาไทยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เบสชาไทยที่สกัดได้จากหม้อต้มกาแฟสดรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าสกัดชาไทยออกมาได้เข้มข้นมากๆเลยค่ะ กลิ่นของชาไทยหอมฟุ้งเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบดื่มชาไทยนะคะ แนะนำเช่นกันค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟดื่มชาต้องมีติดบ้านไว้ค่ะ จะเอาไว้ชงกาแฟ ชงชาดื่มที่บ้าน หรือจะเอาไว้ปิกนิกแคมปิ้งนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพราะหม้อรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งเตาแก๊สแล้วก็เตาไฟฟ้าค่ะ